สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุณก้าวเข้าสู่โลกใหม่ โลกของคนที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ลุกขึ้นมาสร้างความมั่งคั่งด้วยมือของตัวเอง คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมบางคนถึงร่ำรวยล้นฟ้า ในขณะที่บางคนยังวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆคำตอบไม่ได้อยู่ที่เงินก้อนแรก แต่เริ่มต้นที่ความฝัน เพราะถ้าไม่มีความฝันชีวิตก็ไม่ต่างจากเรือไร้หางเสือ แต่เมื่อคุณเริ่มมีฝันและกล้าที่จะเชื่อมั่น นั่นแหละคือก้าวแรกสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ลองนึกภาพสิครับ คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ มองออกไปที่ท้องฟ้าสีทองที่กำลังส่องแสง คุณหยิบสมุดเปล่าเล่มหนึ่งขึ้นมา เขียนลงไปว่า นี่คือความฝันของฉัน ทันทีที่หมึกนั้นแตะลงบนกระดาษ ชีวิตคุณก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนี่คือฉากแรกของการเดินทาง จุดเริ่มต้นของความฝัน จุดเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณไปตลอดกาล
ฝัน ถ้าไม่ผูกกับเป้าหมาย ก็เหมือนลูกศรที่ไม่มีเป้าถูกยิงออกไปแต่หลงทางกลางอากาศ เป้าหมาย คือเข็มทิศของชีวิต มันจะบอกคุณว่า ต้องเดินไปทางไหนถึงจะไปถึงเส้นชัยที่คุณอยากได้จริง ๆ หลายคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ลองถามตัวเองดูสิครับ คุณอยากมีเงินเท่าไหร่ในอีก ห้า ปี คุณอยากสร้างธุรกิจแบบไหนในอีก สิบ ปี และคุณอยากให้คนพูดถึงคุณอย่างไร เมื่อถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ อย่าปล่อยให้ชีวิตเดินไปแบบไร้ทิศทาง เขียนเป้าหมายลงไปชัดๆ ราวกับคุณกำลังวาดแผนที่สมบัติของตัวเอง คุณอาจจะยังไม่รู้เส้นทางที่แน่ชัด แต่การมีเป้าหมายจะทำให้คุณไม่เดินหลง จำไว้นะครับ
ฟังดีๆนะครับทุกคน ความฝันอันยิ่งใหญ่กับเป้าหมายที่คมชัด มันไร้ค่า ถ้าคุณไม่ลงมือทำ หลายคนติดอยู่กับการคิด คิด คิด และก็คิด แต่ไม่เคยก้าวออกไปสักก้าว ฝันก็เลยยังเป็นแค่ฝัน เป้าหมายก็ยังเป็นแค่กระดาษ แต่คนที่ร่ำรวยมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่คิดเก่งที่สุด แต่คือคนที่เริ่มต้นทำแม้จะยังไม่สมบูรณ์พร้อมก็ตาม เพราะทุกการกระทำคือเชื้อเพลิงที่พาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จ ลองนึกภาพสิครับ คุณยืนอยู่ที่เส้นสตาร์ท เสียงปืนดังขึ้น ปั้ง บางคนยังลังเล แต่คุณวิ่งออกไปแล้ว ต่อให้เหนื่อย ต่อให้สะดุด แต่คุณออกสตาร์ทไปก่อนคนอื่น นั่นแหละคือความได้เปรียบ จำไว้เลยครับ การลงมือทำที่ไม่สมบูรณ์ ดีกว่าความคิดที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เคยเริ่ม จากนี้ทุกเช้าที่คุณลืมตา ถามตัวเองให้ดัง ๆ ว่า วันนี้ฉันได้ทำอะไรสักอย่าง ที่พาฉันเข้าใกล้ความมั่งคั่งแล้วหรือยัง นี่คือบทพิสูจน์ว่า ความร่ำรวยไม่ได้มาหาคนที่รอ แต่มาหาคนที่ลงมือทำ
หลายคนทำงานหนักลงมือเป็นที่ แต่สุดท้ายทำไมยังไม่รวยสักที คำตอบง่ายมากครับ เพราะเขาเก็บไม่เป็นและใช้ไม่เป็น ความมั่งคั่งไม่ได้วัดที่คุณหาได้เท่าไหร่ แต่วัดที่คุณเก็บและจัดการได้มากแค่ไหน ลองคิดสิครับ เงินเดือน ห้าหมื่น ใช้หมดเกลี้ยงทุกเดือน ก็เหมือนเงินเดือน หมื่นห้าหมื่น ที่ไม่เหลือเลยเหมือนกัน วินัยการเงินคือกำแพงป้องกันทรัพย์สินที่คุณสร้างมา คุณต้องรู้จักแยกรายจ่ายจำเป็นออกจากรายจ่ายฟุ่มเฟือย ต้องบันทึกทุกบาททุกสตางค์ให้ตัวเองรู้ว่าเงินไหลไปทางไหน และที่สำคัญต้องสร้างนิสัยออมให้ติดตัวเหมือนหายใจ ลองนึกภาพ คุณหย่อนเหรียญลงกระปุกออมสินทุกวัน มันอาจจะดูเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป กระปุกใสๆใบนี้เต็มไปด้วยเหรียญทองระยิบระยับ นี่แหละครับ คือภาพที่แท้จริงของการสร้างฐานมั่นคงทางการเงิน จำไว้เสมอ เงินไม่ได้หนีคุณไปไหน ถ้าคุณมีวินัยมากพอที่จะเก็บมันไว้ นี่คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนจากแค่มีเงิน ไปสู่การมีความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เก็บเงินเก่งก็จริง แต่ถามหน่อยครับ คุณจะมั่งคั่งแค่ไหน ถ้าเงินที่เก็บนอนหลับอยู่ในบัญชี โดยไม่ได้ทำงานแทนคุณ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเก็บเงินอย่างเดียว แต่มาจากการลงทุนให้เงินงอกเงย เพราะเงินก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณเก็บไว้เฉยๆ มันก็จะตายไป แต่ถ้าคุณปลูกลงดิน รดน้ำ ใส่ปุ๋ย มันจะแตกหน่อ กลายเป็นต้นไม้ที่ให้ผลผลิตมากกว่าที่คุณเริ่มต้น ลองมองรอบตัวครับ คนที่รวยจริงๆ เขาไม่ได้มีรายได้ทางเดียว เขามีเงินทำงานแทน ผ่านหุ้น อสังหา กองทุน ธุรกิจ หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้ใหม่ๆของตัวเอง แต่จำไว้นะครับ การลงทุนไม่ใช่การพนัน แต่คือศิลปะของการคำนวณความเสี่ยง คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่ตั้งแต่แรก เริ่มเล็กๆ ศึกษาไป ปรับไป แล้วคุณจะเห็นเงินเล็กๆ กลายเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะกุญแจสู่ความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่หาเงิน แต่คือการทำให้เงินหาเงินแทนคุณ
ทุกคนครับ ใครบ้างไม่เคยล้ม แต่ต่างกันที่ว่า บางคนล้มแล้วนอนอยู่ตรงนั้น ในขณะที่บางคนล้มแล้วลุกขึ้นพร้อมแผลเป็นที่กลายเป็นเกราะแห่งประสบการณ์ ความล้มเหลว อย่ามองมันเป็นศัตรู จงมองมันเป็นครูที่สอนแพงที่สุด แต่สอนเก่งที่สุด เพราะไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนที่ไม่เคยเจ๊งมาก่อน ธุรกิจล้มเหลวครั้งแรก คือบทเรียนการจัดการ การลงทุนพังทลาย คือบทเรียนการบริหารความเสี่ยง ความผิดพลาดส่วนตัว คือกระจกสะท้อนให้คุณโตขึ้น ลองจินตนาการ คุณล้มลงกลางสนาม แขนขาถลอก เจ็บปวด แต่คุณกัดฟัน ลุกขึ้นยืนใหม่ เสียงรอบข้างอาจหัวเราะเยาะ แต่วันหนึ่ง เสียงหัวเราะเหล่านั้นจะกลายเป็นเสียงปรบมือให้คุณ จำให้ขึ้นใจนะครับ ความล้มเหลวไม่เคยฆ่าใคร การยอมแพ้ต่างหากที่ฆ่าความฝัน ดังนั้นทุกครั้งที่ล้มจงถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไร แล้วก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
เงินอาจหายไปได้ ธุรกิจอาจล้มได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้คือ ความรู้ คุณสังเกตไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกแทบทุกคน ล้วนเป็นนักอ่านตัวยง วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมง บิล เกตส์อ่านทุกวัน แม้ยุ่งแค่ไหน อีลอน มัสก์เรียนรู้วิศวกรรมด้วยการอ่านหนังสือเอง เพราะหนังสือคือยานเวลาที่พาคุณเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตคนอื่น โดยไม่ต้องลองผิดลองถูกเองให้เสียเวลา ลองนึกภาพ คุณนั่งเปิดหนังสือในห้องสมุดเงียบสงบ ทันใดนั้น ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเปล่งประกาย กลายเป็นประตูสู่โลกใหม่ ทุกหน้า ทุกบท ทุกประโยคคือเครื่องมือที่ขัดเกลาสมองคุณให้แหลมคมยิ่งกว่าอาวุธใด ๆ จำไว้นะครับ สมองคือทรัพย์สินที่สร้างกำไรได้ไม่มีวันหมดอายุ ลงทุนในความรู้วันนี้ คุณจะได้ผลตอบแทนไปตลอดชีวิต ดังนั้น อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดอ่าน เพราะทุกครั้งที่คุณเปิดหนังสือ คุณกำลังเปิดประตูอีกบานสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง
คุณคงเคยได้ยินสุภาษิตว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ใช่ไหมครับ ในโลกแห่งความมั่งคั่ง มันยิ่งจริงยิ่งกว่านั้น เพราะเครือข่ายคือเส้นเลือดใหญ่ของความสำเร็จ คนที่อยู่รอบตัวคุณ คือตัวกำหนดระดับความคิดของคุณ คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วย จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนอนาคตของคุณ และโอกาสใหญ่ ๆ ในชีวิต มักไม่เคยมาจากคนแปลกหน้า แต่มาจากคนรู้จักแนะนำให้ ลองนึกภาพ คุณเดินเข้าสัมมนาใหญ่ เต็มไปด้วยคนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน คุณจับมือหนึ่งครั้ง อาจได้เพื่อนร่วมทางธุรกิจตลอดชีวิต คุณแลกนามบัตรหนึ่งใบ อาจกลายเป็นก้าวแรกสู่ความมั่งคั่งพันล้าน อย่าประเมินพลังของคนรอบตัวต่ำเกินไป ถ้าคุณอยากบินสูง คุณต้องอยู่ท่ามกลางนกอินทรีไม่ใช่เดินตามไก่ในเล้าจำไว้ครับ เงินทองสร้างได้ด้วยสองมือ แต่ความมั่งคั่งระดับจักรวาล สร้างได้ด้วยผู้คนที่คุณเลือกเดินเคียงข้าง นี่คือพลังของเครือข่ายที่จะทำให้คุณไปได้เร็วกว่า และไกลกว่าการลุยเดี่ยว
คุณจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านไปทำไม ถ้าสุดท้ายต้องเอามันไปจ่ายค่าหมอ
หลายคนมุ่งแต่หาเงินจนลืมดูแลตัวเอง ทำงานดึก สูบฉีดกาแฟ แทบไม่ได้พักผ่อน สุดท้าย สุขภาพพัง ความฝันพัง และเงินที่หามาก็หมดไปกับโรงพยาบาล ความจริงง่าย ๆ คือ สุขภาพที่แข็งแรง คือทุนเดิมที่ทำให้คุณลุยต่อได้ ถ้าร่างกายฟิต คุณทำงานได้ยาวนานและมีพลัง ถ้าจิตใจสดใส คุณตัดสินใจได้แม่นยำ ถ้าแข็งแรงทั้งกายและใจ ความมั่งคั่งก็จะงอกเงยตามมาเอง ลองนึกภาพ คุณวิ่งออกกำลังกายยามเช้า สูดอากาศเต็มปอด บนโต๊ะอาหารมีจานผักสดสีสันสดใส และแก้วน้ำใสเย็นชื่นใจวางอยู่ นั่นแหละครับ คือภาพของเศรษฐีตัวจริง คนที่มีทั้งสุขภาพและเงินทองจำให้ขึ้นใจนะครับ เงินคือทรัพย์สินที่ใช้แล้วหมดไป แต่สุขภาพคือทรัพย์สินที่ถ้าดูแลดี จะทำให้คุณเก็บเกี่ยวความมั่งคั่งได้ตลอดชีวิต ดังนั้น อย่ามัวแต่หาเงินจนลืมดูแลหัวใจและร่างกาย เพราะนี่คือเสาหลักที่จะค้ำจุนความฝันของคุณ
คุณรู้ไหมครับ หัวใจของเศรษฐีตัวจริง ไม่ได้เต้นเพราะตัวเลขในบัญชี แต่เต้นแรงที่สุดเวลาที่ได้ให้ การให้ไม่เคยทำให้ใครจนลง ตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้คุณมั่งคั่งขึ้น ให้รอยยิ้มแก่คนรอบตัว คุณได้ความสุขกลับมา ให้ความรู้แก่ผู้อื่น คุณได้มิตรภาพและเครือข่ายกลับมา ให้โอกาสกับใครสักคน คุณได้ความภักดีและแรงสนับสนุนกลับมา ลองนึกภาพ มือคู่หนึ่ง ยื่นอาหารให้เด็กยากไร้ ดวงตาของเด็กคู่นั้นสว่างวาบด้วยความดีใจ หรือภาพตะเกียงที่จุดไฟแบ่งไปยังตะเกียงอีกดวงหนึ่ง ไฟไม่ได้ลดลง แต่กลับทำให้แสงสว่างมากขึ้น นั่นแหละครับ พลังของการให้ มันไม่เพียงเติมเต็มชีวิตคนอื่น แต่มันยังทำให้หัวใจคุณมั่งคั่งยิ่งกว่าเงินทองจำไว้นะครับ คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่เก็บได้มากที่สุด แต่คือคนที่กล้าให้มากที่สุด และนี่คืออีกหนึ่งรหัสลับแห่งความมั่งคั่ง ที่ทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่าและทรงพลังเกินกว่าจะวัดด้วยตัวเลขใด ๆ ในโลกนี้
ลองจินตนาการดูสิครับ คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป เพราะตอนนี้เงินทำงานแทนคุณแล้ว นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า อิสรภาพทางการเงิน ไม่ใช่การมีเงินเยอะที่สุด แต่คือการมีรายได้ที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา รายได้จากการลงทุน รายได้จากทรัพย์สินที่สร้างไว้ รายได้จากธุรกิจที่คุณสร้างระบบแล้วให้มันเดินต่อเอง นั่นแหละ รายได้แบบนี้คือ ตั๋วที่พาคุณออกจากกรงการทำงานเพื่อแลกเงิน และเข้าสู่เส้นทางของชีวิตที่เป็นอิสระ ลองนึกภาพ คุณยืนอยู่บนหน้าผาสูง ยกแขนกว้างรับลมแรงอย่างอิสระ หรือภาพนาฬิกาที่โซ่ตรวนหลุดออก หมายถึงคุณไม่ต้องถูกกักขังด้วยภาระการเงินอีกต่อไป และสุดท้ายคุณนั่งอยู่กับครอบครัวริมทะเล หัวเราะอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องห่วงเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้ จำให้ขึ้นใจครับ ความรวยซื้อของได้ แต่อิสรภาพทางการเงิน ซื้อเวลาและชีวิตที่คุณเลือกเองได้ และนี่คือฝันสูงสุดที่หลายคนตามหา อิสระในการใช้ชีวิตอย่างที่ใจปรารถนา
ถึงที่สุดแล้ว ความมั่งคั่งไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี ไม่ใช่รถหรูหรือบ้านใหญ่โต แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีคุณค่า มันคือการที่คุณมีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนแท้ และเครือข่ายที่จริงใจ มันคือการที่คุณมีเวลาไปทำในสิ่งที่คุณรัก และยังสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ยิ้มและมีความสุขไปพร้อมกับคุณ ลองมองภาพนี้ครับ ครอบครัวกอดกันท่ามกลางพระอาทิตย์ตกแสนงดงาม เสียงหัวเราะก้องกังวานในทุ่งดอกไม้ และมือสองคู่ที่ประสานกันแน่น สัญลักษณ์แห่งความรักและการเดินทางร่วมกัน จำไว้ครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณสะสม แต่จากคุณค่าที่คุณสร้างให้โลกใบนี้ และนี่คือรหัสลับสู่ความมั่งคั่งที่ผมอยากฝากทุกท่านไว้ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันจนถึงตอนจบ อย่าลืมครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ติดตามกันต่อไป แล้วคุณจะได้พบกับเรื่องราว แรงบันดาลใจ และกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยฝัน